วังลีเราแจกอั่งเปาเราต้องซ่อนตัวหน่อยเพื่อให้เล็กๆตามหา
ลงวัด
เต็มแต่
ลงโบสถ์
เต็มแต่
จับเอากับวัดไม่ได้นอนข้างทาง
โอ้ย
เหมือนหมาน้อยสองตัวกระดิกหัว
อุ้ย
เพื่อนสเตย์จ๋า แล้วเราไม่มีกับเขามั่งเหรอ
เธอมันเด็กโข่ง
ตรุษจีนทั้งทีผมขอร้องเพลงจีนสักหน่อย
จีนตรงไหน
นี่ไงที่คาดผมมังกร
จัดไปสักหนึ่งทวงทำนอนดีจนหนุน
ได้ ลงวัด
เต็มแต่
ลงโบสถ์
เต็มแต่
จำเอากับวัดไม่ได้นอนข้างทาง
โอ้ย ร้องไปนี่เหรอ
แล้วแบบนี้แหละแปลเป็นไทยอ่ะ
แล้วเตรียมของอะไรมาเยอะมากมาย
เนี่ยวันตรุษจีนผมเอาของเครื่องประดับมาขายเพื่อนๆเดี๋ยวคุณก็ต้องซื้อ
โอ้ยผมไม่ซื้อหรอก ผมไม่ซื้อดูปากผมไว้นะไม่ซื้อ
ถ้าคุณมาซื้อผมจะบวกสามเท่า
ก็ไม่ซื้อจะมีเหตุผลอะไรให้ผมต้องซื้อ
เดี๋ยวคุณก็รู้
วังลี นักเรียนคงไหน ไม่แต่ตัวค่าเต็มวางตกเกงจะมาละอ่างเปล่าแล้วจ้า วังลี เป็นวังสงกรานต์เฮ้ยไม่ใช่วังลี เป็นวังตกเกณเออวังลี ใครไม่แต่งตัวมาอกไล่องเปา
หุยเราไม่มีเลยนี่หว่า หนูไม่มีลาเลยขออังโล
อะไรอยากได้เตาไฟเหรอไม่แต่งตัวมาโอละอ่างเปา ไปร้านเด็กชายตินมีขายไปสนับสนุนเพื่อนหน่อยเพื่อการทำมาหากิน
นี่ครูได้ส่วนแบ่งจากเจ้าอ้วนไหมคะ
อ้าวเพื่อนเขาขายของก็ต้องสนับสนุนสิ
ทำลีลีนะแพนด้าถ้าทำลีเดี๋ยวว่าให้ซาลาเปา
อุ้ยเอามาทำไมซาลาเปาไม่เอาน้ำเต้าหู้มาด้วยล่ะ
โอ้แพนด้ามาเวหิวซะแล้วเอาปะล่ะ อ่านพร้อมนะ
อ่ะ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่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 
โอ้ย แช่อย่างเดียวเลยท่อนหนึ่งไม่ไปบ้างอะ
ขายของให้หมดลีเดี๋ยวอ้วให้อั่งเปา
เฮ้ยอ้วนเสื้อหนึ่งดิ เอาวันไหนดีอ่ะ
เดี๋ยวลือว่ามีความบันเทิงมอบให้ดูนะเอาพร้อมแล้วเพลล่าเต้นนะตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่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 เอาแช่แช่แช่
โอ้ย นี่ก็ไม่ซื้อทีดูอยู่ได้
กำลังสนุกเลย อ้วนเอาอันนี้อ่ะ เท่าไหร่อ่ะอ้วน
เออ
ยี่สิบภาษาจีนว่าไง
หรือคิดว่าอัวไม่รู้เหรอเจ๊กหงอซาสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ย มั่ว
เอาเอามาเออยี่สิบ หรือนี่ยังไม่เชื่องนะแพลล่า อะเต้นให้อัวดูอีกรอบสิ
ว่าไม่เต้น
อ้วนสวยปะเนี่ย
เออได้ได้ได้จ่ายตังค์มาก่อน
จ่ายไปแล้วมั่วปะเนี่ย เดี๋ยวอ้วนไปรับอั่งเปาจากครูสเตฟานี่ก่อน
ลือเนี่ยคนจีนตัวปลอมนะแพนด้าเต้นให้ดูอีกรอบดูสิ
ไม่เต้นเว้ย
ลือเนี่ยมันเลียเหียเขาเปลือกจริงๆ
ข้าวเปลือกไม่กิน
ทำไม
มันแข็งชอบกินข้าวสวยมากกว่า
โอ้โหเรื่องมาอีกแพนล่าอะไรเนี่ยนะ
อามวยอามวยอามวยมาแวว
เฮ้ย นั่นมันเป็ดบิน
นี่ค่ะหนูไปซื้อมาแล้ว
เออเล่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 ลือนี่ทำลีเลี่ยมเลี่ยมไปเลย
เออหนูไม่มีพระให้เลี่ยมหรอกค่ะ
โอ้ยหมายถึงเยี่ยมเยี่ยมไปเลย ก่อนจะรับอั่งเปาไปอ่ะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงสิ
อังอังอัง โตเตโอเดจิกิโดเลเออังเปา
อ่ะเด็กหญิงปุกกี้รับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแต่ปุกกี้มันไม่มีเครื่องหัวอะไรเลยนะคะ ถือว่าเพลงนี้ร้องให้หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปุกกี้ทำไมเธอไม่มีเครื่องแต่งตัวทรงหัวอะไรไม่อะไรเงี้ย
แล้วตรงไหนมีอะคะ
ร้านเจ้าอ้วนมีจ้ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเปิดเลยนะคะ
เฮ้ยรอให้เพื่อนๆได้คบกันก่อนสิ
อ๋อผมรู้แล้วครูสเตฟานีให้แต่งตัวถึงจะได้อั่งเปา
ก็ใช่ไง แต่ผมขายให้คุณสามเท่านะ
อ้วนซื้ออันหนึ่งดิ
อ่ะซื้อเลยยี่สิบบาททุกอันนะ
ปุกกี้เหมาะกับอันไหนอะ
นี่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 สองอันนี้เลยเหมาะเหม็งกับเป๋งเหลง
เหมาะแน่นะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
ถ้าใครไม่แต่งตัวนี้ไม่ได้อั่งเปาเหรอ
อ๋อนี่ผมรู้แล้วใช่ใช่ใช่
อ้วนแบบนี้ลีไหมสวยเหมือนอาหมวยไหม
ไม่
อ้าวงั้นคืน
เอ้ยสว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 ยถ้าลือคืนว่า ลือก็อดได้อั่งเปาอะนะ
ไม่คืน
ลีลีลีแต่งตัวน่ารักกันแบบนี้
ขออ้างหน่อยค่ะ
เออครูขึ้นข้างบนก่อน
เอ้าทำไมไม่แจกหนูตรงนี้ล่ะคะ โถจะให้ก็ลีลาแต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะลงทุนยี่สิบบาทในซองอาจจะมี ห้าพัน ก็ได้ค่ะ
โอ้ เกิน
ใช้เนี่ยสเตฟานี่เฝ้าร้านเนี่ยได้เรื่องไหมเนี่ย โอ้โห ไม่อยู่ แล้วหายไปไหนเนี่ย จี๊ดนะ ไปซื้อของเตรียมไหว้วันตรุษจีน พอจี๊ดหน้าเหมือนคนจีนใช่ไหม เอฟ ซี
อืม อ้วนกี้ขึ้นไปเอาอั่งเปาข้างบนก่อนนะ
หัวมีแสงเหมือน
เหมือนอะไร
แพรรี่
เฮ้ยอ้วนคุณบูลลี่เหรอ
นี่เป็นยังไงคะวอบแวบฟอบแฟบ
วังลีเราแจกอั่งเปาเราต้องซ่อนตัวหน่อยเพื่อให้เล็กๆตามหา <laughs> อุ้ยเล็กๆมาแล้วซ่อนก่อน
สวัสดีค่ะครูสเตฟานี
อุ้ยพวกเธอเห็นฉันหรอ
เห็นสิคะครูตัวใหญ่
อ้าว
แพรรี่ปากเสีย
วังลีฉันไม่แจกอั่งเปาพวกเธอพวกเธอปากเสียนะ
ปากมาไม่ดีค่ะเดี๋ยวหนูตบให้นี่แน่
แกเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอมาตบฉันทำไม
ขอบคุณค่ะสำหรับอั่งเปา
อะไรพวกเธอลืมเหรอวันนี้ลืมแต่งตัววังตุกจริงนะ
เออทำไมยำโรไม่เตือน
อ้าว
ปากแกไม่ดีแล้วความจำแกยังไม่ดี
ครูค่ะแล้วพวกหนูจะไปหาซื้อที่ไหนได้ล่ะคะ
ร้านเด็กชายตินมีพวกเธอขึ้นมาไม่เห็นกันหรอ
ตามันไม่ดีค่ะมองไม่เห็น
นี่ฉันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยหรอก
ฉันคืออมวยปุ๊กกี้อุ้ยฉันตกใจแกนะเนี่ย
เอาฉันสิต้องตกใจแกไม่ใช่แกตกใจฉัน เออแต่ว่าหัวแกมีแสงเหมือนหัวแพรรี่เลยเนาะ
เอ้าแกนี่บิดเบี้ยวกับฉันนะ
เอ้าก็แกชอบบูบี้ฉันอะ
เดี๋ยวนี้เห็นกูสเตฟานี่ไหม
อยู่ห้องพักครัว
เออเกนกี้ไปแล้วจะไปเอาอั่งเปา
ลิลลี่รีบไปดิ
เล็กๆมาแล้วแอบก่อน
ครูสเตฟานี่ค่ะ อ๋อให้หนูเลือกเหรอคะ
เฮ้ยครูแอบอยู่
เอานึกว่าให้หนูเลยอะค่ะ
ลือนี่หยิบไปซีซัวนะซองนั้นมีแค่ห้าบาทเอง
เอางั้นหนูขอเปลี่ยนค่ะ
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
เออหนูจะเอาห้าพันนะคะไม่เอาห้าบาท
ไปไปไปลือไปไกลๆไปไป
นี่ยายสเตย์ฉันให้เธอเฝ้าร้านแล้วเนี่ยหายไปไหนมาฮะ
ฉันแจกอั่งเปาเด็กๆอยู่จ้ะ
เพื่อนสเตย์จ๋าแล้วเราไม่มีกับเขาบ้างเหรอ
เธอมันเด็กโข่งถ้าอยากได้อะต้องแต่งตัวให้เข้าตรีมจ้ะ
แล้วแล้วทำไงอ่ะแต่ฉันมีของไหว้วันตรุษจีนนะเนี่ยเพียบเลย
ไม่ได้ฉันหมายถึงเครื่องแต่งกายอ่ะ
แล้วแล้วซื้อที่ไหนอ่ะ
ร้านเด็กชายตินข้างล่างไงเธอ
อ๋อก็ว่าอยู่ขายอะไรโอเคเดี๋ยวมา
พัดให้ว่าหน่อยว่าร้อนนะ
เตงเขาขอซื้อหนึ่งอันค่ะ
เจ้าอ้วน
อ้าวแพนล่าเต้นให้ลูกค้าดูหน่อย โย่นี่ก็เสียวกับแพนด้าเขาแข็งแรงเหมือนกับเดอะฮักทุกคนต้องตั้งใจฟังก่อนเขาวิ่งเขาก็ยิ้มมาก่อนเวลาเขานิ่งเขาก็ยิ้มมาก่อนแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ยยิ้มยังเลย
อ้าวแล้วคุณไปแปลยิ้มเฮ้ยใช่แพนด้ายิ้ม แผ่นแผ่นแผ่น
บ้า
เชียร์ขายของหน่อย
แพนด้าเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
ชิ้นไหนสวย
นี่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 โอ้ยแพนด้ารับหลายจ็อบก็ไปอับด้าแล้ว
อับด้าบ้าอะไรอะอับดุลดิ
อยากสวยต้องลงทุนเจ้าโลจำไว้ฉันเอาสองคู่นี้
อืมขอบคุณ
ฉันลงทุนเหมือนกัน เตงนี่ค่ะฉันน่ะเหมือนอาหมวยเอลโรที่สุดเลย นี่เป็นไงเป็นไงอาหมวยเอลโรออกลงแล้ว
แกไม่ถึงหนึ่งในสี่ของฉันหรอกบอกตรงดูนี่ จะมาสู้อาหมวยแพรรี่ได้อย่างไร
แกสู้ฉันไม่ได้หรอก
แกก็สู้ฉันไม่ได้
อาด้าเอานี่ไปมายี่สิบ
ด้าแกก็ต้องใส่ไม่งั้นไม่ได้อั่งเปา
ไส้เดือนแกก็ต้องใส่
รู้สึกผมเหมือนอยู่ในดินเลย
โหใช้ได้ด้าน่ารักแพนด้าน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นแพนด้าน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น
โอ้ยไปงานกีฬาสีซะแล้ว
ไม่รีบไปอ่างเปาเดี๋ยวก็หมดหรอก
ก็เจ้าโลอ่ะชวนคุย
อ้าวนี่กล้าว่าอาหมวยโรเหรอ
ได้ได้ได้ เอาไปยี่สิบค่าเต้น
ขอบคุณครับเจ้านาย
แพนด้าก็ไปรับอั่งเปาด้วยสิจะได้สองอย่างอ่ะ
อืมขอบคุณครับเจ้านายชี้นำ
เด็กชายตินเหลือให้ครูบ้างไหมอ่ะ
เหลืออยู่ครับเยอะแยะ
แล้วครูเหมาะกับอันไหน
เหมาะกับอันนี้กับอันนี้ครับ
จัดไป
นี่ครับ
อืมเจ๊จ้า แต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวครูจะไปรับอั่งเปากับครูสเตฟานี
อยากได้ด้วยเหรอครับ
เอาของฟรีใครๆเขาก็อยากได้ไปแล้ว
กำไรหน่อๆเหลือสามอันทำอะไรดี
ตินหมดยัง
นี่ครับยังเหลืออยู่
งั้นงั้นงั้นครูเหมาหมดเลย
ครูเป็นคนแจกต้องใส่ด้วยเหรอครับ
ใส่สิเดี๋ยวนักเรียนแซว
ครับอันนี้นี่นี่ครับ
ใช่ครับ เป็นยังไงจัดเต็มคาราเบลเฮ้
ฉันวาดมังกรนะเผื่อจะได้อั่งเปาเพิ่ม
ฉันก็วาดแปะยิ้มดีกว่าเผื่อฉันจะได้อั่งเปาเพิ่ม
ครูสเตฟานีพวกหนูพร้อมแล้วค่ะ
ที่จะได้อั่งเปา
อ้าวอยู่แต่สองตัวเกลือ
เป็นไงพวกฉันมีสองอย่าง นางเป็ดมีแค่อันเดียวเองหรือ
มันมีสองอย่างเลยวะ
เราลงไปซื้อเพิ่มไหม
อืมน่าจะหมดแล้วอะ เหมือนหมาน้อยสองตัวกระดิกหัว
อุ้ย หมาน้อยที่ไหนอันนากับเกียวซ่า
อืมเอลซ่าสิ
พวกแกลสองตัวนะเดี๋ยวฉันเปรียบเทียบให้เหมือนไม้เสียบลูกชิ้นกับลูกชิ้นน่ะ
บิดเบี้ยวนะบิดเบี้ยวบูบี้อะบูบี้บูบี้
ยายสเตฟานี่ฉันจัดเต็มมาแล้ว อ้าว เห็นครูสเตฟานี่ไหม
ไม่เห็นค่ะ
โอ้โหแต่งตัวแบบนี้อยากได้อั่งเปากันใช่ปะ
พวกหนูได้แล้วค่ะ
ฮะ
พวกหนูยังค่ะ
แล้วแล้วครูสเตฟานี่ไปไหน
ไม่รู้ค่ะ
แล้วแล้วทำไมหัวเด็กหญิงปุกกี้มีไฟแวบๆอ่ะ
อ๋อมันดูดแสงจากหัวแพรรี่ไปค่ะ
บิดเบี้ยวบิดเบี้ยว สังคมบิดเบี้ยวชอบบูบี้อ่ะพวกเราไม่ชอบเลย
มาเร็ว อุ้ย มาชุมนุมอะไรกันพวกเธอเนี่ยแต่งตัวมาเวอร์แหละ
เธอสิเวอร์กับพวกเราอีก
แผ่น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 ด่าแผ่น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 ด่าแผ่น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 ด่า
เปลี่ยนเพลงผมอยู่เรื่อยเลย
เฮ้ยฝีมือผู้ใดเป็นคนวาดนี่
พวกหนูค่ะ
พวกเธอสองคนอดได้อั่งเปาค่ะ
ได้แล้วค่ะ
อ้าว
เนี่ยพวกฉันน่ะยืนรอนานแล้วแล้วก็แต่งตัวตามคอนเซ็ปต์เป๊ะ แพนด้าออกไปเต้นไป
โอ้ย แล้วผมจะเต้นทำไมล่ะ
อ่ะช่วยกันแจกอั่งเปาหน่อยนะสองคน
ค่ะ
ได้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 เห็นนะเห็นนะ เธอนี่แต่งตัวเวอร์กว่าใครเพื่อนเลยนะเนี่ยแต่งตัวเวอร์กันจังเลยนะพวกเธอนะเบาๆกันหน่อยนะ
พูดไม่ดูตัวเองเลย
นี่เธอว่าใคร อ้าวแพงล่ามาแล้วอั่งเปา อวยพรด้วย
สินเจียอยู่อีไม่นี่ต้องใช้
โอ้ยไม่ใช่ซินเจียยู่อีซินนี่หัวใช้พูดก็พูดเพียง
อ่าต่อไป อาหมวยแพรรี่และอาหมวยเยโล ออกมาจ้า
ทำไมต้องเรียกชื่อฉันพร้อมกับเธอ
ทำไมต้องเรียกชื่อเธอพร้อมกับฉันนะ ฉันจะไปก่อน
อ่าอวยพรด้วย
ขอให้ร่ำรวยห้องห้องห้อง
เฮงเฮงสิ
อันนั้นมันหมา ไม่ได้เรื่องเลยไม่ต้องแจกซะเลยดีมั้ง
ไม่ต้องแจกให้พวกมันหรอกค่ะให้หนูดีกว่า
พอแล้วพวกเธอพอแล้ว
แกอวยพรให้เป็นดูฉันนี่
อ้าวแล้วไปอาหมวย
ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำรวยสวยสุด
ๆเฮ้ยสวยสิสวยอะไรซีซัวจ๋าซีซัวพูดอ่ะ ลือดิพี่จ่อปากมาพูดอ่ะเออ
ไหนบอกว่าให้ดูแกไง
มาได้มา
แพนด้าได้แล้วครับ
พูดทำไม
มาเด็กชายตินมาเออไม่เป็นงังไม่เป็นงังกันเลยเอาละไป
ครับ ขอให้เฮงเฮงปังปังเมื่อขนมปังจิ้มนม
อ่ารู้ไว้รู้ไว้ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้รู้ไว้ รู้ ลูไว้ เบิงเอาเบิงพวกสูเบิง
ครูเป็นคนจีนไม่ใช่เหรอคะ
ลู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 เป็นตัวอย่างลูลูลู
ปูอยู่ในรู
เฮ้ยพวกเธอสองคน get out ไปเลยไป
แกพาฉันโดนด่า
ครูเป็นคนจีนอยู่นะคะ
อ้าวลืมลืมลืมพวกลืมปากกากายเลยพวกลืมปากกากาย
ครูเครียดใช่ไหมครับ
เออเครียดมากเลย
เดี๋ยวผมมีของสมนาคุณมาให้ดูด้าวนี่มา เต้นน่ะ ดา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 
โอ้ยเต้นทั้งวันเต้นทั้งคืน
จี๊ดยังไม่ได้เลย
ครูคะยังรู้ว่าหนูโดนด่า
เอ้ยเดี๋ยวก่อนให้ครูได้อั่งเปาก่อนค่อยเซาเข้าใจไหม
อ้าว
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
อ้าวอยากได้เหมือนกันเหรอส้มจี๊ดมามามาไว้ฟังแล้ว
โอ้ก็อยากได้สิแต่งตัวมาสักขนาดนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขความเจริญ สาธุ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ